ในนามของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ต้องกล่าวคำว่ารู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างว่ารู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีนะครับ เพราะว่า ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆนะครับ ที่นอกเหนือจากในเรื่องของตัวโควิดนั้น รวมถึงตัวสถานการณ์การระบาด นะครับ มาอย่างผลผลเขาเรียกว่าผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ ทั้งในระดับบุคคล นะครับ ที่ไม่ใช่ส่งผลกระทบต่อในส่วนของ ประเทศไทย
เป็นผู้ บรรยาย ในหัวข้อที่ ฮอตฮิตนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกราฟที่จะยืนยันว่า เรามีสถานการณ์ที่เด็กเกิดน้อยแต่ว่า ประกอบ เก้า ปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในในกราฟด้านซ้ายมือนะคะ
ครับ
ท่านในเรื่องของวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะอยากให้ท่านกล่าวถึงวัตถุประสงค์นิดนึง
ครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดประชุมในครั้งนี้นะครับ ก็ ในส่วนของกรมอนามัยเนี่ยก็ดูแลในเรื่องของตัวระบบส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับ เราทำงานบนฐานขององค์ความรู้แล้วก็วิชาการ เพราะนั้นก็จะมีการจัดประชุมวิชาการเนี่ย มาอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบห้า เพียงแต่ว่าครั้งนี้นะครับจะมีความต่างนะครับจากที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ สอง ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกก็คือนะครับสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กับโควิด เพราะนั้นรูปแบบการจัดประชุมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัวออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ แต่ครั้งนี้จะผสมนะครับทั้ง onsite กับออนไลน์ แล้วก็จะเป็นลักษณะนะครับที่จัดให้สอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดของโควิดนะครับ ส่วนที่สองอยู่ก็คือธีมงานในครั้งนี้ เนื่องจากว่าด้วยสถานการณ์ของตัวโควิดนะครับที่คลี่คลายลงนะครับ เพราะนั้นการที่จะต้องดำเนินการให้สมดุลทั้งด้านทางด้านสุขภาพ ทางสังคมและเศรษฐกิจควบคู่กันไปทางด้านนี้จึงมีความจำเป็น เพราะนั้นสังเกตได้จากธีมงานนะครับ ครั้งนี้ก็คือตัว Healthy Active Living นะครับนะครับ Beyond COVID หมายความว่าก้าวผ่านช่วงโควิด เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีนะครับ ภายใต้สิ่งที่เราเรียกว่าวิถีชีวิตใหม่นะครับ ซึ่งปรับให้สอดรับกับในส่วนของความเป็นปัจจุบัน และก็อนาคตที่มีโอกาสและก็ความท้าทายมากขึ้น เวทีในการจัดงานก็จะเปิดโอกาสนะครับ ให้มีการแลกเปลี่ยนนะครับ ตลอดจนการนำเสนอนะครับ การรับมือที่ผ่านมานะครับ มีทั้งตัวอย่างที่ดีๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะทำลงและก็คงอยู่นะครับ เพื่อสร้างความสามารถนะครับ ในการรับมือนะครับ กับเขาเรียกว่าภัยสุขภาพต่างๆที่จะมาขณะเดียวกันนะครับ ทางด้านนี้เมื่อเราเคลื่อนในส่วนของเขาเรียกว่า การมีวิถีชีวิตนะครับซึ่งกลับมาสู่ปกติมากขึ้นนั่นหมายความว่าโควิดยังคงอยู่กับเรานะครับทำยังไงที่เรายังคงสามารถป้องกันแล้วก็จัดการให้โควิดเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบนะครับต่อตัวบุคคลครอบครัวที่สำคัญก็คือต่อระบบสาธารณสุขโดยรวมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราก้าวผ่านไปได้ทางด้านนี้เนี่ย เราก็จะกลับมาแบบที่ผมใช้คำว่ามีขีดความสามารถในเชิงเปรียบเทียบหรือการแข่งขันเมื่อเทียบกับในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ภาพโดยรวมของประเทศได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะหัวข้อหัวข้อการประชุมวิชาการในวันนี้ค่ะแบ่งเป็นกี่หัวข้อบ้าง
หัวข้อหลักๆเนี่ยก็จริงๆมีหลากหลายนะครับแต่มันจะครอบคลุมอยู่สามด้านด้วยกันนะครับ ด้านแรกก็คือในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพในในเชิงกลุ่มวัย นะครับทางด้านนี้เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลกระทบของตัวโควิดเองเนี่ยส่งผลกระทบกับกลุ่มเปราะบางค่อนข้างจะมากขณะเดียวกันเราก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เราเผชิญความท้าทายก็คือเด็กเกิดน้อยนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยจำนวนค่อนข้างมากตอนนี้เรามีเด็กเกิดเนี่ย ต่ำกว่า หกแสน คนแล้วนะครับแล้วก็น้อยกว่าเมื่อเทียบกับคนที่เสียชีวิตในแต่ละปี เพราะนั้นเนี่ยการเกิดที่จำเป็นต้องทำให้มีคุณภาพเนี่ยพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ต้องจัดในเรื่องของระบบการดูแลนะครับโครงสร้างของประเทศเนี่ยที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนี่จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ส่วนที่สองก็คือเรื่องของตัวระบบอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับสถานการณ์โควิดทำให้เรายกระดับในเรื่องของสุขลักษณะ นะครับตัวสุขาภิบาลและการอนามัยสิ่งแวดล้อมของสถานที่ก็คือกิจการกิจกรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งที่สถานที่สาธารณะเราก็ไม่อยากให้เรื่องเหล่านี้เมื่อโควิดผ่านไปแล้วเนี่ย เรื่องเหล่านี้หายไปหมดเพราะพวกนี้เป็นเป็นผมใช้คำว่าตัว ปัจจัยพื้นฐานนะครับของของการที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดีแต่ส่วนที่สามที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับแล้วเราก็ผ่านโควิดมาท่ามกลางสถานการณ์พวกนี้ก็คือ ภาวะที่เราต้องสร้างให้ประชาชนเนี่ยมีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่เราเรียกว่า health literacy นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยข้อมูลมันท่วมท้นไปหมด มีทั้งข้อมูลจริง <laughs> ข้อมูลเท็จนะครับข้อมูลที่ถูกบางส่วนต่างๆเหล่านี้หรือไม่ก็ข้อมูลที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะมากมายเพราะนั้นนั่นก็หมายความว่าต้องสร้างให้พี่น้องประชาชนนะครับทั้งระดับบุคคลระดับองค์กรระดับชุมชนนั้นเนี่ยมีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่จะจัดการตนเองและก็จัดการคนรอบข้างทางด้านนี้ให้มีสุขภาพชีวิตที่ดีนะครับ
ความคาดหวังล่ะครับในการสัมมนาในครั้งนี้
ความคาดหวังเราก็คาดหวังนะครับว่าการที่เครือข่ายมาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านนี้ก็จะเป็นการพัฒนาทั้งตนเองและก็พัฒนาทั้งองค์กร เมื่อเขากลับไปทำงานทางด้านนี้ก็สามารถทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายภายใต้การมีส่วนร่วมนะครับซึ่ง ภารกิจของแต่ละส่วนจะเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับที่ผมใช้คำว่าจะก่อให้เกิดผลกระทบในภาพโดยรวมนะครับให้ตัวชุมชนหรือสังคมนั้นๆที่เขากลับไปทำงานทางด้านนี้ได้ก้าวผ่านข้ามในส่วนของโควิดเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดีแต่ที่สำคัญอยู่ก็คือทำให้ประเทศโดยรวมเนี่ยมีมีความเข้มแข็งและก็แข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะ